คาถามหาจักรพัรดิคาถามหาจักรพัรดิหากสวดเป็นประจำจะทำให้บังเกิดลาบผลมีกินมีใช้ปรับชะตาร้ายให้กลายเป็นดีมีความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมเพิ่มบุญบารมีให้แก่สรรพสัพตว์วิญญาณและเจ้ากรรมนายเวร บทพระคาถามหาจักรพัดให้สวดตามกำลังวันวันอาทิตย์6วันจันทร์สิหอังคาร8พุธ17พฤหัส19สุกร์เสาร์ส0จบดังนี้น้ำโมตสสะพะคัวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธสัะ นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญา,านมณีนพรัตศีสะหัสสะสุธรรมาพุทโทธธัมโมสังโฆยะธา พุทธโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอคีทานังวรังคันทงังสีวลีจักมหาเถรังอาหางวันทามิทูระโตอาหารวันทามิทาตุโยอาหางวันทามิาาามสัพพโสพุทธธรรมสังฆ ปูเชมิสัพเพพุทธาสัพเพธรมรมาสัพเพสังฆาพระลับปัตตาปัจเจกานันจะยังพระหลังอราหาันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพะโส พุทธังอิทธิฐามิธรรมังอิทธิฐามิสังฆังอิทธิฐามิเมื่อเสร็จแล้วให้อธิษฐานจิตแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ต่างๆเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการสวดบทคาถาขอบคุณครับ